สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกม เฮ้ย วันนี้เราจะมา สอนโหลด map นะครับ นี่ไอตัวนี้นะครับ เข้าใน Google เอ้ย Play Store นะครับ รอแป๊บ ผมก็พิมพ์เข้าไปว่า M A นี่ มันจะขึ้นมาให้ อันนี้ไงครับ อันนี้ครับ มีให้เลือกตั้งหลายอย่าง ส่วนนี้เอาไว้โกงของนะครับ อันนี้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  อันอื่นก็ไม่เกี่ยวนะครับ อืม ผมก็ นี่สอนฟรีลง mod ด้วยนะครับ อืม ลง mod นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้รูปเฟืองนี่ คุณต้องโหลด BlockLauncher มาด้วยนะครับ นี่เข้าไปใน Install เหมือนเดิม เออขอโทษที แล้วก็พิมพ์ว่า M O D mod for mod Minecraft นี่ไง นี่นี่ มีเลือกตั้งหลายอย่างนะครับ ทั้ง skin ทั้ง mod ทั้ง mod ปืน mod อะไร เอ้าอย่าไปเชื่อนะครับ พวกนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ ผมลองหมดแล้วครับ นี่มีอันนี้กับอันนี้ แล้วก็ BlockLauncher นะครับ วิธีการลงก็คือคุณก็สมมติว่าคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วแล้วครับ รอสักแป๊บ คุณก็กดเปิดเลยครับ นี่จะมีเวอร์ชันใหม่มา ผมไม่รู้มันโหลดยังไง เห็นว่า coming coming soon นี่ของเรานะครับ พูดว่าผม เอาเออ นี่ item โคตรอินโทน อิน อะไรเนี่ยเอ้ย โอ้ mod นี้ผมงงว่ะ นี่ อ๋อใส่นี่ของผมคงจะเต็ม อ่าผมกดอันนี้นะครับ คุณออกไปก็แล้วคุณก็เข้าที่ BlockLauncher นะฮะเข้าอย่างนี้ครับ โอ้นี่ผมก็มารีวิวดึกดึกมากเลยนะครับ ตีสองกว่าเลยนะเนี่ยพอมันขึ้นมางี้ก็กด return